เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ถ่ายรูปมุมกลางคืนด้วยมือถือยังไงเนี่ยให้ได้รูปสวยๆแบบนี้ ไปเดี๋ยวทำให้ดูอุปกรณ์ที่ใช้ วันนี้ผมใช้ขาตั้งกล้องนะครับ
หลายคนชอบถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนรูปที่ได้ออกมามักจะมืดแล้วก็ไม่ชัด
แต่
เพื่อนๆลองเอาเทคนิคที่ผมแนะนำไปทำตามกันได้เลยครับโทรศัพท์มือถือกับขาตั้งแล้วเปิดเข้าแอปกล้องเป็นเวลากลางคืนจะมีสัญลักษณ์สีเหลืองๆตรงนี้โผล่ขึ้นมาเท่าไหร่วินาทีด้านบนตรงนี้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆภาษากล้องเรียกตรงนี้ว่า
ติด ถ้า ยิ่งมืด ครับ
speed shutter ตอนต่อไปผมเลือกเลนส์ใช้ระยะเลนส์ซูมคูณห้านะครับถ่ายรูปตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้ภาพสั่นไหวผมใช้ตั้งเวลาแทนกดชัตเตอร์นะครับผมตั้งเวลาสามวินาทีตอนต่อไปผมกดโหมดกลางคืนแล้วเลือกไปที่สูงสุดเพื่อนๆกดแตะล็อกโฟกัสที่หน้าจอแล้วปรับเพิ่มความสว่างขึ้นนะสังเกตว่าเมื่อเราเพิ่มความสว่างหน้าจอวินาทีด้านบนจะเพิ่มขึ้นไปด้วยทำให้กล้องโทรศัพท์เราเปิดรับแสงได้นานขึ้นและภาพก็จะสวยขึ้นด้วยครับเริ่มนับถอยหลังเพื่อถ่ายรูปจังหวะนี้พยายามให้กล้องอยู่นิ่งที่สุดนะครับกล้องเริ่มลั่นชัตเตอร์จะเปิดรูรับแสงอีกสี่วินาทีตามที่เราตั้งค่าไว้จังหวะที่นับถอยหลังพยายามให้กล้องอยู่นิ่งมากที่สุดทำให้เราได้รูปที่สวยและก็คมชัดแบบนี้เลยครับ
ขั้น ครับ รูปนี้ ที เพื่อน ครับ จะทำ เพื่อนๆกด รูป ครับ จังหวะ จะทำ
ไปลองเอาไปทำตามแล้วได้ผลยังไงพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป